เช็คเช็คไลฟ์ใหม่ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วย ขออภัยที่ไลฟ์หายไปนะครับ เนื่องจากว่า เราโดนเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
และบทเพลงสุดท้ายของเราในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้รวยรวยรวย
การแสดงของโรงเรียนเบญนะครับ เป็นเวทีสองด้านนะครับ
และสุดท้ายนี้พวกเราโรงเรียนเบญจมาศราชรังสฤษฎิ์ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สุดยอดมากๆนะครับ สำหรับการแสดงนะครับจากโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ของเรานะฮะ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆนะฮะ น้องกำลังจัดรูปขบวนนะฮะ นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะฮะ